สวัสดีค่ะ สาวอุบลคนตระการคนเก่าคนเดิมรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าจ้า มื้อนี้คือเก่าค่ะพี่น้องจ้าเอางัวแม่สาวงามๆแดงๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าค่ะราคามิตรภาพราคาเกษตรกรคือเก่าจ้าพี่น้องจ้านะคะงัวชุดนี้8โตเด้อพี่น้องเด้องัวชุดนี้8โตตัวผู้1โตตัวเมีย7โตนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขันซื้อแยกราคาอยู่ 23,500 23,500 หนาๆยานๆแดงๆค่ะเหมาะสำหรับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ราคาย่อมเยาค่ะพี่น้องจ๋าตัวนี้ราคา 21,500 บาท 21,500 บาท สองตัวนี้จะราคาหลักสองนะคะพี่น้องจ๋าสองตัวนี้จะราคาหลักสองนะคะเนาะไปเฮามาเบิ่งตัวต่อไปกันค่ะตัวนี้ราคาอยู่ 17,500 ตัวนี้ 17,500 ค่ะ เป็นตัวด่างๆเนาะค่ะ ลูกผสมบราห์มันนะคะ ลูกค้าหนาๆยันๆเหมือนกันเลยค่ะ ตัวต่อไปเป็นงวดไทยกลางค่ะ สีแดงๆเนาะ อ่ะเอาตัวใดก่อนดีเอาตัวบักเทิกก่อนก็ได้ค่ะ ตัวละ 15,500 15,500 บักเทิกสีแดงเด้อค่ะ บักเทิกสีแดงนะคะ ยืนเทียบกันกับตัวด่างๆนะพี่น้องเนาะ มาตัวนี้เห็นแตนาค่ะ ราคาอยู่ที่ตัวนี้นะคะ 18,500 บาท 18,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเนาะ มีราคาตัวละ 18,500 ตัวนี้เลยเด้อค่ะ ราคาก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะถูกสุดก็สิเป็นตัวเทิกตัวเดียวเด้อค่ะงัวในชุดนี้8ตัวตัวผู้1ตัวตัวเมีย7ตัวค่ะงัวในชุดนี้ถูกกว่าหมู่ก็จะเป็นตัวเทิกราคา 15,500 บาท ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวก่อนเด้อสาวอุบลขออนุญาตขายยกชุดยกคอกนะคะ ขออนุญาตขายยกชุดยกคอก8โตว ในราคาแบบ กันเองเลยค่ะ เอาไป ชุดนี้นะคะเฉลี่ยต่อโตโตละ 16,500 บาทเฉลี่ยต่อโตโตละ 16,500 บาท ลูกค้าจ๋าราคานี้ต้องยก8โตถึงจะได้ราคาเฉลี่ยต่อโตเป็นโตละ 16,500 นะคะ ต้องยก8โตเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋าถ้าซื้อแยกกันราคาตามที่สาวอุบลแจ้งไปนะคะ คือจังตัวนี้ 23,500 สินะคะเนาะเป็นหยังสาวอุบลเวลาซื้อยกเจ้าคือขายถูกแท้เวลาซื้อยกสาวอุบลบ่ได้บวกหลายตัวอีแม่จ๋าเวลาซื้อยกก็บวกแค่ตัวละ500บางตัวก็แบบว่าต้นทุนมันก็มาสูงกว่าราคาขายแม่จ้าคือจังตัว 20,000 กว่าบาทตัว 20,000 กว่าบาทที่สาวอุบลขายสาวอุบลก็ซื้อมา 20,000 เทิร์นแล้วแม่ๆแต่ว่าคันเอามาเฉลี่ยใส่กันแล้วก็มันก็สิมีโตเทิร์นทุนแล้วก็โตต่ำกว่าทุนก็มีอยู่แม่ค่ะก็พอได้นะคะเฉลี่ยแล้วก็ได้กำไรตัวละ500 600ก็พออยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะแนวสาวอุบลก็บ่ได้เรียนจบสูงจั่งซี้แหมค่ะคันไปเป็นลูกจ้างเพิ่นก็มื้อละ300เท่านั้นเด้อพี่น้องจ๋าเนาะแต่ว่าเราขายงัวจั่งซี้นะคะก็ได้กำไรตัวละ600-700คันขายยกตัวละ600-700สาวอุบลก็ว่าคุ้มอยู่สำหรับสาวอุบลนะคะแต่สำหรับพี่ๆอย่าว่ามันได้น้อยเด้อตัวละ600-700 10ตัวก็ลองเบิ่งตัว 7-8,000 พู้นน่ะเนาะคันแม่นไปเฮ็ดงานก็เกือบเดือนพู้นเดะค่ะจั่งได้จั่งซี้แหมค่ะคันเรามองแบบนี้ก็ไคอยู่ดอกแต่ว่า คันเวลาสาวอุบลขายแบ่งเป็นโตคือขายแพงแท้สาวอุบลก็ต้องบวกกำไรแหมค่ะคันโตหนึ่งสิกำไรก็ต้องบ่ต่ำกว่าตัวละ1,500อันนี้สาวอุบลขออนุญาตเว้าความเป็นจริงเด้อค่ะถ้าโตหนึ่งกำไรก็ต้องบวกบ่ต่ำกว่าตัวละ1,500ประมาณนี้ล่ะค่ะก็ต้องได้เฉลี่ยแล้วต้องตกตัวละ1,500เพราะว่า1ค่าน้ำมันรถนะคะ2ค่ากินอย่างขี้ร้ายไปส่งลูกค้าสาวอุบลต้องเหลือตัวละพันจั่งซี้แหมค่ะเนาะ ค่ะว่าซั้นอยู่บ่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเอางัวมาลงคอกหนึ่งต้องกินฟางกินฟางก้อนละ40บาทก้อนละ25บาทแล้วกินอาหารอีกกินน้ำอีกนะคะต้องจ้างคนเบิ่งต้องจ้างคนดูแลมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเบิดสาวอุบลซื้อหญ้ามานะคะมื้อหนึ่งค่าหญ้าตกมื้อละ500 600นะคะลูกค้าจ๋าพันสิว่าสาวอุบลเจ้ามาสาธยายเพื่ออิหยังเว้าสู่ฟังค่ะพันสิว่าสาวอุบลเจ้าคือบวกหลายแท้คันซื้อตัวหนึ่งสองตัวคือเอากำไรหลายแท้คันไปบวกตัวละ400 500บ่ได้หยังพี่น้องจ๋าขาดทุนไปซ้ำนะคะเจ้าสิบ่ได้เห็นหน้าสาวอุบลอีกเด้อคันไปบวกส่ำนั้นนะคะคันซื้อตัวเดียวได้กำไร500ไปส่งไสล่ะบัดนี้ไปส่งร้อยเอ็ดจั่งซี้บ่พี่น้องโอ๊ยเว้าในความเป็นจริงมันเป็นไปบ่ได้เดะจ้าเนาะเข้าใจสาวอุบลแหน่เด้อแฮ่งหาเงินเลี้ยงลูกผู้เดียวอยู่พี่น้องจ๋าบ่จักพ่อจักเมียอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะบ่จักลูกของสาวอุบลอีกนะคะหาเงินอยู่ผู้เดียวพี่น้องอย่าสิต่อสิโตะลิโตนสาวอุบลซะเนาะ บ่ได้บวกกำไรแพงคันผู้ใดว่าแพงก็เบิ่งซื่อๆก็บ่ได้ว่ากันดอกจ้าพี่น้องจ๋าคันผู้ใดว่าแพงก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่นะคะคันมักก็กดไลก์กดแชร์บ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่ากันหรืออยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มอยากเข้ามาเล่นนำ สาวอุบลยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องจ๋านะคะ 0832690169 เตรียมปากกากระดาษมาไว้เด้อพี่น้องเด้อ 0832690169 ค่ะเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเบอร์สาวอุบลโดยตรงสามารถ add ไลน์ทักแชทคุยกันได้เลยค่ะหรือว่าถ้า add ไลน์มาแล้วบอกว่ารับชุดนี้นะคะชุด8โตตัวผู้1โตตัวเมีย7โตนะคะในราคาเฉลี่ยต่อโตตัวละ 16,500 บาทถือว่าราคานี้ลูกค้าจ๋าไปหารอซื้ออยู่ตลาดก็บ่ได้แม่นไปซื้ออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็บ่ได้สาวอุบลการันตีโลดงามๆจั่งซี้ก็ต้องหลักสองค่ะ งามๆจั่งซี้ต้องหลักสองแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า สาวอุบลรับประกันเลยค่ะแต่ซื้ออยู่นี่ได้ราคาถูกเพราะว่าบวกบ่หลายพี่น้องอาศัยไปง่ายมาง่ายอาศัยขายเอาชื่อเสียงบ่สาวอุบลบ่ล่ะขายเอาเงินนี่ล่ะขายเอากำไรนี่ล่ะแต่ว่าหั้นบ่ได้กำไรหลายดอกค่ะพี่น้องนะคะ พอได้อยู่ได้กินนะคะ ไปเน้นจำนวนแหมค่ะ ฝากนำแหน่เด้อคันเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลก์กดแชร์ลงกลุ่มงัวควายให้สาวอุบลแหน่เด้อค่ะหรือว่าลงหน้าเฟซก็ได้นะคะฝากกดหัวใจส่งหัวใจให้สาวอุบลแหน่เด้อตอนนี้ รู้สึกว่าขาดแคลนเรื่องความรักพู้นแหล้ว <laughs> ขาดความอบอุ่นไปจั่งซั้นพู้นเดะคันได้เว้าหั้นเนาะพี่น้องเนาะ ว้าเว้าหยอกพี่พี่ๆเล่นซื่อๆดอกจ้าแต่ว่าคัน กดหัวใจให้นำแหน่ก็ดีเด้อจ้า เพราะว่าสาวอุบลมักมักผู้ใดกดหัวใจให้นั้นดีใจหลายค่ะ คือจั่งเพิ่นฮักเพิ่นแพงจั่งซี้แหมค่ะ เป็นความรู้สึกนะพี่น้องเนาะ เป็นความรู้สึกของสาวอุบลเองค่ะ ผู้ใดกดหัวใจให้ก็ขอให้ไปไสมีแต่คนรักคนหลงนะคะ มีแต่คนชื่นชอบเนาะ สาวอุบลขออนุญาตอวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ รวยร้อยเท่าทวีคูณเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ คันอยากได้เงินเป็นล้านก็ไปขายนาเอาเด้อพี่น้อง พู้นแหล้ว เว้าหยอก เว้าหยอก อย่าเครียดเด้ นั่น สาวอุบลเบิ่งออกอยู่เด้ พากันลอยยิ้มเด้เนี่ย เนาะ เจ้าขายหยังเดี๋ยวนี้ พันสิว่าเนาะ ขายงัวจ้า ขายงัว <laughs> ขายงัว ขายงัว แต่ว่าสาวอุบลสาวมาแจแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องจ๋า เจ้าเบิ่งเอาโลด งัวแดงงามงาม หนาๆ ยานๆนะคะ ในชุดนี้ก็สิเป็นลูกผสมบราห์มันก็มีนะคะ งัวไทยกลางเนาะ ก็สิเป็นงัวไทยกลาง แต่ว่าในชุดนี้บ่มีงัวกระโดนเด้อพี่น้อง งัวกระโดนคือหยัง งัวกระโดนคืองัวไทยพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์พื้นบ้าน สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา โตน้อยๆ เตี้ยๆ แก่นๆ นั่นแหมพี่น้องจ๋า ในชุดนี้บ่มีค่ะ มีแต่ลูกผสมนะคะ เป็นไทยกลาง เป็นลูกผสมบราห์มัน อาจสิออกมันแหน่บ่มันแหน่ บ่ต้องถามว่าเลือดหลายปานใด บ่ฮู้คือกันจ้า เนาะ เอาเป็นว่าขอแจกเบอร์อีกจักรอบหนึ่งนะคะ 0832690169 ค่ะพี่น้องจ๋า คันจดบ่ทันก็นี่ล่ะ ท้ายคลิปพี่น้องจ๋า คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติม ส่งเองจ้า